แมท ภีรนีย์ท้องแล้วกลั้นน้ำตาไว้แทบไม่อยู่ เปิดคลิปได้เห็นหน้าลูกครั้งแรก สมหวังจนกลั้นน้ำตาเอาไว้แทบไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะ สำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ คงไทย หลังจากได้เบรกงานในวงการบันเทิง เพื่อเดินหน้าเตรียมพร้อมมีทายาทให้กับสามีหนุ่ม เฟรม ภีมเดช ล่าสุดหนุ่มเฟรมนั้นก็ได้เผยคลิปสุดเซอร์ไพรส์ประกาศเป็นว่าที่คุณพ่อป้ายแดงแล้วล่ะค่ะ เนื่องจากภรรยาสุดที่รักแมท ภีรนีย์ได้ตั้งท้องลูกคนแรกสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย โดยเฟรมนั้นได้เขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่กลับบ่งบอกถึงความรู้สึกภายในหัวใจ ถึงอาการดีใจและปลื้มปริ่มสุดขีดว่า ซันชาย มือใหม่หัดตัดคลิป ร่วมแสดงความยินดีกับแมทและเฟรมด้วยนะคะ และขอปักหมุดรอชมความน่ารักของเจ้าตัวน้อยที่จะได้ลืมตาดูโลกกว้างในอีกไม่กี่เดือนนี้ค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ